ทั่วไทยมีกาภูเขา บ้านเฮามีกะของดีๆ เหนือใต้ออกตกสุขี กินดีลำดีเพราะมีซอสภูเขา กุติทั่วไทยใจภูเขาทอง ลำตะแต่เจ้า
ทั่วไทยยังแต่ภูเขา บ้านเรายังแต่ของดีๆเนื้อตายออกตอกสุกี้กินดีไรเพราะมีซอสภูเขา ทุกทิศทั่วไทยชายภูเขาทองร้อยอย่างแรงนี่
ทั่วไทยมีแต่ภูเขาโอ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 บ้านเฮามีแต่แนวดีๆเหนือใต้ออกตกสุขอีหลีกินดีแซ่บดีย้อนมีซอสภูเขาทุกทิศทั่วไทยใส่ภูเขาทองแซ่บคักคัก
เอาทั่วไทยมีแต่ภูเขา บ้านเรามีแต่ของดีๆเหนือใต้ออกตกสุขีกินดีอร่อยดีเพราะมีซอสภูเขา
ทุกทิศทั่วไทยใช้ภูเขาทอง